กราบสวัสดีกับทุกคนอีกแล้วครับ วันนี้ผมเซซิโอดีวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาไข่ใน เกม Treasure Quest นะครับ ซึ่งไข่เนี่ยมันก็คือ ลมหายใจมังกรอะไรอย่างนั้นโอ้ skill เท่มาก เวลาเราเข้ามาในเกมให้เราเดินไปที่กระต่ายครับ เพื่อเราจะ warp ไป เอา egg hunt warp มาเอา egg hunt ครับ มาเอา quest นี่ครับ ตุ่มเรารับอันแรกไปก่อนนะครับ quest อันที่สองก็คือให้เราตบบอส ไม่ให้ตบ สัตว์ประหลาดใน dungeon 10ตัวแล้วก็เล่นจบ dungeon หนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยว กดเข้า ทีนี้ผมก็ต้องรอเขา นี่ก่อน ระหว่างรอผมก็จะจัดของนะครับ อาวุธของผมนี่ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะเนี่ย กด shockwave กระเด็น กระเด็นหมดครับโดน skill ของผม อาวุธของผมนี่มันดูแปลกๆยังไม่รู้คือ <laughs> มัน ตูมตายครับ อาวุธแรงมาก ตูม <laughs> อาวุธโหดมากนะครับ ดูดิ <laughs> ทีเดียวกระเด็น ตูม <laughs> อาวุธผมโหดมากอะมันเป็น emerald โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ โมโหละ ไปเลย เออ ไปให้หมด ไป <laughs> อาวุธที่ไม่ธรรมดา ตูม ตูม เล่นจนเวลขึ้นเลยครับ อาวุธนี้โหดมาก แตก <laughs> อาวุธนี้โคตรโหดเลยนะเนี่ย อันนี้เอ็มเมอรัลมันน่าจะไม่ใช่ แตก เฮ้ย บอสไม่ตายครับ แตก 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 อาวุธอย่างโหด อุ้ยเฮ้ย มันรอดมาได้ไง การโจมตีของผมแรง Shockwave บิช <laughs> ยังโหด โอ้ มากันเพียบเลย ตูม ชนะครับ GG Easy โอ้ บอสมา พวกแกเนี่ยหลบไปเลย ตูม ตายอย่างน่าสงสารนะครับ นี่ครับ จบ quest ภายใน 4 นาที โหดมาก Back ทีนี้ครับพอเราเล่นเสร็จแล้วก็กลับมาหาหมอนี่แล้วก็claim claim claim ครบปุ๊บ โอ้ Ready to fight the legendary monster โอ้ ชิวชิวมาเลยมาให้หมด ชิวชิว ชิวชิวครับ ผมมีอาวุธโหด The Legendary Dragon Boss เหรอ บอสมัน ชิวๆครับ ชิวๆแน่นอน เพราะอาวุธผมโหดครับไม่ใช่อาวุธเด็กใหม่ เข้ามาแล้ว เริ่ม โอ้โห Dragon ครับเป็นมังกร เดาถูก โอ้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 เลือดลดนิดเดียวเองนะเนี่ย โอ้โอ้โห แตกอุ้ย เลือดลด กด F โจมตีมันด้วย Shock Wave เอาโมโหโมโหดิโมโห โจมตีด้วย Shock Wave โอ้โอ้โอ้ โมโหโมโหดิโมโหดิ โอ้โอ้โอ้ ไม่ทันเดี๋ยวเลือด กดก็น้อย โอ้เริ่มโมโหแล้วมันเริ่มโมโหแล้ว โอ้เจ็บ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  ไม่เป็นไรครับเรามีหัวใจตั้ง4อันครับก็คือ เรายังตายได้ประมาณอีก4รอบ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ตุ่ม ตายซะ อุ๊ โอ้เจ็บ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  เอาเป็นว่าบอสตัวนี้ครับ เหมือนน่าจะทำออกมาเพื่อให้ player เวลต่ำๆเล่นได้นะครับ แต่ผมเวล16ก็เลย ชิวๆ Shockwave โอ้หลบทัน ไม่กี่รอบครับ รอบสุดท้าย ตุ้ม เลือดไว้เหลือหนึ่งทำไม ตุ้ม แตกครับ พอเราฆ่าบอสได้ปุ๊บ เราก็จะชนะครับ แล้วเราก็ได้ไข่มา ก็ง่ายง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ